ครับใครที่ยังไม่เคยเห็นไข่ห่านนะครับผมวันนี้จะพาดูไข่ห่านนะครับผม พามาชมไข่ห่านนะครับ อ่ะบ่าวไทโซ่สวัสดีครับ รอครับรอรอคุณนะคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับผม
ตกกิโลเดบิโลเลย
เดี๋ยววันนี้ครับจะพาไปดูไข่ห่านครับว่าไงไป
โจโลกอีกเคิร์โลโจรหัดดูก็
ไหน ไข่ห่านไป
ตามก็เปลี่ยนฟีดเลย
เราจะไปดูไข่ห่านบ่
จ้าเคยเห็นหรือเปล่า
มือเคยเห็นแล้วมือเคยเห็นไข่ห่าน
กิโลเด
เยเยเยเดเคยเห็นไข่ห่านหรือยัง
เคยดู ไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่ไข่หำไว้
เคยเห็น ไข่ห่านเราเคยเห็นทุกคืน
โอ้ยโอ้ ยโทษครับขออภัย โอ้ โอ้ขอโทษดี อ้าว เอาอุดปากไม่ทันนะครับผม เอฟ ซี ขอโทษขออภัยนะครับผมโอ้ยปากโซ่นี่ก็ว่าไปนอนแดงกึม
ไข่ห่านเราเคยเห็นทุกคืน ไข่ห่านเราไม่เคยเห็น
เคยไข่เคยเคยเคยแม่เคยแม่ไข่หรือเปล่า
ไม่เคย
แม่ไข่
ไข่ห่านตอนนั้นเห็นทุกคืนเนาะ
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมเลยครับผมครับไปบุกนะ เอฟ ซี นี่ครับข้ามรั้วไปก่อนนะครับ เอฟ ซี มานะมานะมานะตามมานะอยากดูนะ นะครับผม ไข่ห่านจะใหญ่มากนะ เอฟ ซี ใหญ่กว่าไข่ไก่เยอะนะครับผม จ้าจ้า
สวัสดีใน เอฟ ซี ทุกท่าน
เอา
บ่าวเทโซ่
จ้า
พาดูอะไรเนาะ
ไข่ห่านจ้า
พาไปดูไข่เป็ด
ไข่ห่าน ตอนนี้ก็มาถึงอาณาจักรนะครับผมเดี๋ยวอันนี้จะทำที่เลี้ยงไก่นะครับ เอฟ ซี เราจะมาดูตั้งเป้าไปที่ไข่ห่านเลยนะครับผมเพราะว่า บางท่านอาจจะไม่เคยเห็นไข่ห่านครับว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับผม นี่ครับผมไข่ห่านนะครับผม เอฟ ซี อ่ะมันมีทางเข้าไง อันนี้คือแม่ห่านครับแม่ห่านเออเดี๋ยวพ่อห่าน เงียบเลยเงียบเลยเงียบเลย หยุดเลยหยุดร้องทำไมหยุดหยุดหนูหู บอกไม่ฟังนี่ไหน หยุด ห้ามร้องนะ ร้องที่ดังเสียงเพราะก็ไม่ว่าหรอกร้องเสียงดังหนูหูนี่
พามาดูห่านบ่
เออ มา ดูไข่นะผม แต่งแรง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 นี่ ไข่ห่าน เห็นไหมเห็นเดียว เห็นไหม
ลูกใหญ่เนาะ
เออนี่ไข่ไก่ข้างล่างนะ
อันนี้คือไข่ไก่
ใช่ไข่ห่าน
อ่ะลองลองหยิบไข่ไก่กับไข่ห่านมาเทียบกันดูสิ
เห็นไหม
โอ้ใหญ่ว่ะ
โอ้ยอุ่นอุ่นอุ่นคนนี้เขาฟักฟักไข่ร้อนนะ
เอาอันนี้คือฟักไข่เหรอ
ฟักไข่คือคือฟักไข่แล้วนี่
เอ้า
เออ
อันนี้คือเครื่องฟักไข่เหรอ
เอามือมือล้วงไปอุ่นหน่อย
โอ้มันร้อนเฮ้ย
อันนี้ไอเดียไอเดียช่างช่างช่างอิเล็กทรอนิกส์ไง
อืม
ใหญ่มากไอทีเนาะ ร้องทำไมฮะ นั่งนานเท่านี่ดูใครก็ไม่ได้เหรอ เออ
อันนี้คือ
เออ
เป็นตู้ฟักไข่ป่ะนี่
ครับผมใช่ครับ
อันนี้มันคือตู้เย็นนี่
ตู้เย็นกินตาแปลงไงนี่ไง
อันนี้มันคือตู้เย็นเก่า
ใช่อุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศาตัดเองเนี่ย
ฮะ
สามสิบเจ็ดองศาตัดเอง นี่มีเครื่องนี่ดูดิแผงมีแผงอยู่นี่แต่อยู่ใกล้นะดูตาย
นี่เหรอ อ้าว
เออเออแผงดัดแปลงเองเลยเก็บช่างไง
เหรอ
จ้า
เฮ้ยยอ
เออ
อันนี้คือเครื่องฟักไข่ทำเอง
โอ้โห บอกไปเออ บอกไม่ฟังเลย
โอ้โห
บอกว่าอย่าร้องอย่าร้องร้องอยู่ได้
โอ้ผมขอชื่นชม
ครับผมไอเดียเจ๋ง
อันนี้คือเครื่องฟักไข่ อันนี้อะไรเปิดได้ไหม
อุณหภูมิ ได้อยู่เฮ้ยใส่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  ไอเดียมีเครื่องเป่าเป่าผม
ฮะ
<laughs> เครื่องเป่าผม
คือเอาเครื่องเป่าผม
ดัดแปลงมาเป็นเครื่องฟักไข่ โอ้โห
โอ้มีพัดลมด้วยยังหมุนอยู่เลยนะสิยังอืด
ไอเดียเจ๋งนะ เออ
โอ้โห
ใช้ได้แล้ว เอฟ ซี
มาทำเป็นเครื่องฟักไข่
เออ
เอาตู้เย็นเก่าแล้วก็เอาเครื่องเอาไดร์เป่าผม
เป่า ครับผมโอ้
เพื่อสร้างลมร้อน
คือจะบอกว่าอุณหภูมิสาม
แล้วก็ทำตัวตัดอุณหภูมิ
ใช่
ให้ถ้าเกิดอุณหภูมิมันลดต่ำกว่าสามสิบ
เจ็ด
สามสิบเจ็ด
สูงสูงกว่าตัด เพราะว่าไข่จะเหมาะการฟักไข่อยู่ที่อุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศา
อ่า อ่าถ้าเกิดมันไม่ อุณหภูมิมันไม่ได้ตัวนี้ก็จะทำงานเอง
ใช่เลย
อ๋อก็ทำเครื่องใส่ตรงนี้มันจะติดเครื่องของมันเอง
เอออันนี้มาดูมาดูลูกไข่ที่ฟักแล้วมานี่
นี่ โอ้โห ฮะมีลูกด้วย
มี
โอ้มุดเลย
นี่
โอ้มุดมุดมุด
มานี่เลยนี่
ฮะ
อันนี้เลยมันต้องนี่นี่เต็มนี่นี่นี่ เดี๋ยวนี่ครับนี่ครับนี่ตัวที่อยู่ในในคู่ทางครับผม
เออ
นี่ตัวฟักใหม่ๆครับผมนี่มาจากตู้ฟักไข่หมดเลยดิ
เออ
เออนี่
มันมาจากตู้ฟักไข่นี่นะ
ใช่ทำเองดัดแปลงเอง
ไอ้ยอ
เออ เจ๋งไหม เจ๋งไหมไอเดียเจ๋งไหม
เดี๋ยวเลย โอ้ใช้ได้นะไอเดียนี่ชอบเลยนะเนี่ย
เออ <laughs> ธรรมดาที่ไหน
ห่าน เป็นอะไร
เออ
ฮะ มาดูที่ห่าน
เออ คุย
ห่าน
คุยหารู้เรื่องอีก <laughs> โอเคครับคลิปนี้พามาชมไข่ห่านครับพี่ไข่ห่านครับผม
ห่า น ห่าน
ครับ อันนี้แอนไนเราคุยกับห่านนะว่าคุยรู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ครับ เอฟ ซี โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับรอคุณนะก็ได้สวัสดีครับ